ค่อยมาดีดอยู่บ้านเนาะ
อ่า
ข้างนอกนี่เก่งๆไงไปมาดีดอยู่บ้าน
อ่า
ไปมาดีดอยู่บ้าน เก่งจังเลยคนเก่งจังเลย เออ
อ่า
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
ก็มาดีดอยู่บ้านนะว่า
ข้างนอกดีดไม่ได้
เออนอกดีดไม่ได้เกรงใจคน เกรงใจเขาเหรอ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับ เอามามามาหาแม่มามาหาแม่ มาหาแม่เร็วๆมาหาแม่เร็วมาหามาเร็วอาคารมาคานมา มาหาแม่เร็ว เอ๊ะมาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็วมาหาแม่มาหาแม่ เอามามาคานมา คานมาเร็ว มาหาแม่เร็วอ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ เอามาตรงนี้มาตรงนี้ เอ๊ะมาตรงนี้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 อ่ะเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ลูก เร็วเร็วมาตรงนี้มามาครับครับมาครับมาครับอ่ะคานมาคานมามายังไงคานมาคานมาหาแม่คานมาหาแม่เร็ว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  เก่งจังเลยเก่งจังเลยคานมาเร็วมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ อ่ะมายังไงมายังไง มายังไงครับมายังไงครับ มายังไงครับ <laughs> เก่งจังเลยเก่งจังเลย
เออ เออเออ
เดี๋ยวมาหาแม่มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็ว
ดีดอยู่บ้านเหรอลูก
มาตรงนี้มาตรงนี้ เดี๋ยวมาหาแม่ลูกคานมาหาแม่ลูก คานมายังไงคานมายังไงคานมาหาแม่ยังไง <laughs> คานมาคานมาเร็วๆคานมา คานมา ไม่รู้จะมายังไง
อยากมาอยู่มาเลย
เอากินยังเลยกินยังเลย
เออ เออ
คานมาเร็วๆคานมาเร็วๆคานมาหาแม่เร็วๆเอา
เออขับรถอีกแล้ว ขับรถบ่อยจังเลย
เออ
เออเออ
มันจะหนุกไหมคะวันนี้จะหนุกมากเลยเหรอ เออ มันจะหนุกมันจะหนุกมันจะหนุก เออ
ขับรถอีกแล้ว
ฮะ ฮะ
หืม
อาคารมาคานมาเร็ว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 มาหาแม่เร็วเร็วเอามา มาเดี๋ยวมา มานี่มามาเร็วมา โอ้จะนั่งอยู่จุดเดิมเหรอ อะ
อืม
จะนั่งแต่ตรงนั้นน่ะเหรอ โอ
ถือไว้ถือไว้
้
หอมก่อน อืม อืม
อืม
อืม อืม อืมพอแล้ว
อืม
พอแล้วมาพอแล้วบ๊ายบาย
อืม